วันนี้นักท่องเที่ยวอินเดียที่มาประเทศไทยอะครับ ถ้าเกิดเราดูปีนี้อย่างเดียวก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านแล้วครับ ถ้าดูเป็นเม็ดเงินนะครับ average spending ของเขาก็อยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาท ก็ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท ก็ถือว่าเม็ดเงินใหญ่มากที่สามารถเข้าประเทศไทยได้ครับ จริงๆ กทมนี้เป็นเมืองที่เราได้นักท่องเที่ยวเยอะที่สุดในโลกนะครับ แต่ว่าเราอยากได้ repeat คือนักท่องเที่ยวมาแล้วอยากให้เขามากลับมาอีกรอบกลับมาอีกรอบ โดยที่เวลาเราอยากให้เขากลับมาอีกรอบ เราก็ต้องมีอะไรใหม่ ๆ ให้เขา เราต้องมีกิมมิคใหม่ เราต้องมีเอ่อ place of interest ใหม่ โดยที่ผมก็คิดคุยกับเอ่อรัฐมนตรีเราก็มาดันจุดนี้ขึ้นไปเลยครับว่าเป็น Little India มา คนคนไม่เข้าใจคอนเซปต์ของ Little India ครับ เวลาผมพูดว่า Little India เขาก็คิดว่า เฮ้ย เราจะมีทำไมเราต้องมีเมือง Little India ในกรุงเทพของเรา คือ Little India มันเป็นชื่อครับ คือมันเป็นอย่างนี้ว่าทุกเมืองหลักในประเทศ capital ในในโลกนะครับ อย่างเช่นซิดนีย์ฮ่องกงสิงคโปร์ ดูไบ มาเลเซีย จะมีแหล่งหนึ่งเขาจะเรียกว่า Little India โดยที่แหล่งนั้นจะมีร้านอาหารอินเดียเยอะ เครื่องประดับเยอะ เสื้อผ้าอินเดียเยอะ แล้ววัฒนธรรมอินเดียที่จะอยู่ในจุดนั้นครับ ก็จุดนี้ครับที่ผมอยากว่าทำไมเราไม่มี Little India ในกรุงเทพ จุดที่เราจะมากำเนิดให้เป็น Little India ได้ดีที่สุดก็คือพาหุรัดวิธีที่ทำให้กำเนิดได้ก็คือต้องเอาเทศกาลอินเดีย มาลงในพื้นที่ให้พี่น้องชาวไทยเรามาฉลองเทศกาลอินเดียในพื้นที่ด้วยกันพาหุรัดมีเอกลักษณ์ของตัวเองครับ แล้วก็เขตพระนครมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มันเป็นจุดที่เวลานักท่องเที่ยวเขามาปั๊บเขามาถึงจุดนี้เขาจะรู้สึกว่า โอ้โห เขายังมี connection กับประเทศของเขา ผมอยากให้ได้ feeling นี้สำหรับคนไทยด้วยครับ อยากให้ไม่ใช่ว่าอยากให้นักต่างชาติมาอย่างเดียวนะครับ คนไทยเรา คนกทม คนจังหวัดอื่น เวลามาเที่ยวกทม ก็แวะมาดูว่า Little India คืออะไร ปัจจุบันกทม มีเยาวราช แล้วก็มีปากคลองตลาดจุดกลางนะครับ เป็น Little India อยากให้ว่านักท่องเที่ยวเวลาเขาเดิน ให้เขาเดินเป็นทั้ง circle เลยครับ ทั้ง loop เลย ไม่ใช่มาแค่ไชน่าทาวน์แล้วหลังนั้นไปปากคลองหรือไปข้าวสาร อยากให้เขามาเที่ยวแล้วดูวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายอินเดีย ในประเทศอินเดียคนทำพาสปอร์ตใหม่วันละแสนเล่ม average age ของประเทศอินเดียอยู่ประมาณ สามสิบ ต้นๆ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรของเขาอยู่ระหว่างอายุ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ แปลว่าเขามี disposable income มีรายได้ที่สามารถมาใช้ในการท่องเที่ยวเยอะมาก คือประเทศไทยอะครับเป็น neutral area เป็น land of smile แล้วก็ทั้งอาหารทั้งประเพณี ทั้งวัฒนธรรม ทั้งช้อปปิ้ง ทั้ง activity มีหมด คนอินเดียมาประเทศไทยไม่ใช่มาเที่ยวอย่างเดียว มาจัดงานครับ ถ้าเกิดถามโรงแรมแถวภูเก็ตเกือบทั้งปีเลยครับตอนนี้ โดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้า wedding season ถึงเดือน สาม โรงแรมทุกโรงแรมเต็มหมดแล้วเม็ดเงินนี้เป็นเม็ดเงินที่เห็นชัดๆเลยว่าแต่ละงานนี้คนมาใช้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้พื้นที่นั้นประมาณเท่าไหร่ ประเทศเราได้รายได้เท่าไหร่ในจุดนี้ Sat Sri Akal, Namaste, Salam to everyone. आप सबका स्वागत है। आइए बैंकॉक आइए, थाईलैंड आइए, यहाँ पर आपका स्वागत है। अगले साल हमारा amazing grand tourism and sports year है। यहाँ पर बहुत बहुत एक्टिविटीज़ होंगे, जैसे होली, Holi come to Bangkok, Diwali come to Bangkok, come to Thailand. यहाँ पर अमेजिंग थाईलैंड है और we are waiting for you. आपका यहाँ पर स्वागत है।